สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องแฟนแฟนสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือ เอฟ ซี แฟนคลับช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้มา มาเบิ่งเอารถแห่อยู่นี่ออกแล้วนะครับพี่น้องนี่ รถแห่อยู่นี่ออกเดินทางแล้วไปงานเนาะครับพี่น้อง ไปงานไสนั่นก็บ่ฮู้เนาะครับว่าพี่น้องว่ามื้อนี้รถแห่สิไปทางไหนแต่ว่าเห็นแต่หัวหน้าทักมาว่าพาไป ให้พาไปรถแห่แหน่พะนะ สิได้ขับรถตู้แล้วแล้วเบิ่ง ครับพี่น้องนี่ มาเลาะเบิ่งโดม เลาะเบิ่งสถานที่ก่อน ประมาณเที่ยงเที่ยงเนาะครับก็สิได้ออกเดินทางล้อหมุนเนาะครับ อ้าว สวัสดีครับพี่มดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวหรือยัง
ของผู้ใหญ่ดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้เช้านี้ก็มา มาดูเอ่อเขาทำเอ่อหยุดวันนี้เขาหยุดก็ทำเวทีก็หยุดไม่ได้ทำวันนี้หยุดวันนึง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วสาวน้อยก็ เอ่อรถแห่ลำเพลินเต้นเสด็จก็มีงาน
ครับ
ประมาณบ่ายสามผู้ใหญ่ดีไปป่ะ
ไปตัวบอสว่ามาให้ขับรถตู้ให้ปะนะ
อ๋อเดี๋ยวไปเจอกันที่งานงั้น
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคครับเดี๋ยวยังยังครับ
กินข้าวยังกินข้าวยัง อ้าวขอบคุณครับ
เมื่อกี้สวัสดีครับแฟนคลับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปรอเบิ้งรอรอรอกัน ครับผม สวีดัสสวัสดี พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยิงเขาไป เนี่ย โอ้ได้ยังกินอ้อจะกินเขาไปแม่นุ้ย ครับไปรอหาอีพ่อใหญ่แหลมไปคุยกันกับเราสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้จักเล็กจักน้อยก่อนพี่น้อง ก่อนสิออกเดินทางช่วงเที่ยงเที่ยงไม่เกินเที่ยงครึ่ง หัวหน้าทักมาว่า พาไปรถแห่เนาะครับ จักไปไสนั่นกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะ หม่องใดมันแสดงได้เพิ่นก็จ้างไปเนาะครับ สงสัยอาจารย์ดนตรีก็สิไปกันหมดแล้วล่ะแล้วเบิ่งอืมมิด มิดบ้านแล้ว คุ้มนี่ อ๋อพอดีพ่ออีพ่อแหลมพอดีเราอยู่ เฮ็ดแนวกินเราไปคุยกับเราจักแป๊บหนึ่ง สวีดัส สวีดัสครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ความสุขจึงเกิดมีแก่เจ้าแม่นบ่ให้มีแก่ข่อยบ่ความสุข
โอ้ยหมดเท่านั้นวะ
แม่นนะ เจ้าว่าข่อยมีความสุขบ่
หมดเท่านั้น
เด้ ยามใดเฮาสิไปขึ้นสวรรค์จักมื้อ ฮะ ไปขึ้นสวรรค์จักมื้อเถอะเฮา
คุณจะขึ้นตัวมือใด
บ่แล้วมื้อนี้เขาก็ทักมาอยู่ ทางพุ่นล่ะทางสระแก้ว
กำลังว่าจะไปดูข้าวนาปังอย่างนี้หน่อยเนี่ย
พุ่นเอ้ยแล้วเบิ่ง นั่นว่าจะไปเบิ่งเขาหน้าปังพุ่นนะ เจ้าเฮ็ดหยังกินแล้วพ่อ
ที่กาแป้ง
จาแปง แม่นอิหยังเนาะจาแปงพี่น้องครับเบิ่งจาแปงครับพี่น้อง ปาด จาแปงเป็นตาแซ่บแต่ว่าจาแปงนะ ได้แปงมาแต่ไส หึ ไปสาแปงติ
ลูก ลูกลูกคนไว้เอาให้
โอ้ลูกคอนบอยเอาให้ อืม
สุดยอดปาตังโก
อันลูกชายเจ้าเพิ่นนั่นไปหาปลาแค่บ่นอนอยู่อุ่น
หาแต่ได้ถวย
ฮะ หาแต่ในถ้วย
เออ
เออเอามันถนัดไผถนัดมันเนาะ
อืม
คนเฮามันถนัดบ่คือกันเอาลืมถามแต่ละงวดบังหันหมานบ่ก่อ เจ้าถือหวยเลยเบื่อน้ำเขาบ่
ไป
ถือหวยบ่งวดวันที่สิบเจ็ดบังหัน เป็นจังได
โอ้ย
ได้ตัวใดมาโอ้ย
ถืออหย่างเนาะ
เอาเจ้าได้ตัวใดมาเอา
บ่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 มีหยังเลย
บ่ใกล้เลยแมันบ่
ลอตเตอรี่ก็ สิบกว่าใบ
ฮะ
ลอตเตอรี่ก็สิบกว่าใบบ่มีหยัง
อ่าสิบกว่าใบ
เขา ของเขาเป็นเจ็ดหกแปดของตัวเป็นเจ็ดแปดหก
เอา มันกลับกันติ
เลขเลขหน้า
เอาเลขลอตเตอรี่นี่ติ
ของพวกนั้นถือก็จะตัวแต่ว่างเป็นเลขเลขเลขหลังมันนี่
ฮะ
ของพวกนั้น
โอ้ของมันเพิ่นเต็ม
เออ
ถึกหมด
เป็นเลขหลังถือหมด
อ๋อ ความสุข
ของพ่อพี่ตัวหนึ่งมันเลขเลขหนาอยู่
เตี้ย
เกียบเกียบนี่วะ
ใต้ดินนี่บ่ใกล้เลยติใต้ดินนี่ นี่เจ้าเศร้าซื้อใต้ดินแล้ว
ใต้ดิน ซื้อแต่อายุ
อายุเจ้าของ
พ่อสอว่าซื้อ
เอาเจ้าเกิดพศหยัง
เก้าสอง
ปลามันก็เต็มปานนั้นตัวนั้นน่ะ
เต็มมาย่างเนี่ยว่าซื้อ
ปลา
ซื้อแต่อายุเจ็ดสิบสอง
เก้าสองอายุเจ็ดสิบสอง
เออ
ปลาถ้าซื้อเจ้าเจเจ้าซื้อเจ็ดสอง
ซื้อเจ็ดสอง
แปดสองเก้าสองเท่านั้นนี่เหรอ
เพราะนั่นแล้ว
มาให้ได้ซื้อหลายนี่เหรอ
สุเทียกันไล่เบิดได้ละติดเก้าติดแปดติดเก้าติดอย่างไร
อ่ามันนี่ยังมาบังตาเจ้าเจ้าจังมาฮะ
มันมีแนวมาบังนะพวกนี่ร้อย
สรุปแล้วมันสิมีแนวมาบังที่แบบนี้เนาะ
ร้อยคูณร้อยคุณไหม
ฮะ
ร้อยคูณร้อยคุณไหม
ปา ดเกือบหมานซะซั่นมันไปบังอีหยังเก่าเจ้าไว้เกิดพศเจ้าเก้าสิบสองเนาะ
โอ้ยแต่นายดีดีวนนี่นี่
เอาอีหลีดิเจ้าซื้อเจ็ดสิบสองอายุเจ็ดสิบสองปีเนาะเจ้าก็แทนที่สิคิดพ่อว่าอายุพศเกิดสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนั่นบ่
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองป้า แต่ว่าพูดก็พูดนะพ่อแหลมตั้งแต่ปีนี้มาผมบอกผมจำได้เนาะ เป็นอย่างพ่อแหลมแล้วเป็นอย่างคือเลขคือวนออกแต่อายุแล้วจนว่าเราอยู่ดีมีแห้งบ่เดี๋ยวก็เจ็ดหนึ่งเดี๋ยวก็เจ็ดสองเดี๋ยวก็สองเจ็ด
ใกล้ๆอยู่นี่ละ
เอาเขาเรียกว่าเอามันเป็นอย่างคือมาออกแต่อายุพ่อแหลมได้เดี๋ยวบอกอยู่แต่บัดนี้ออกพศเกิดครับพี่น้อง เริ่มเกิดพ่อพะนะ ไป
ลืมคือพ่อลืมคือพ่อ
ไป ไปซื้อแต่อายุเจ้าของอายุเจ็ดสิบสองปี
ตอนถ้าตั้งใจเอาบ่มีเลยวันนี้
เพิ่นตั้งใจเอาเพิ่นบ่มี
ไปไปไกลเลยวันนี้
อืม อืมเนาะ
ตอนนึงก็มาออกเบอร์โทรศัพท์
เอาเบอร์โทรศัพท์อิหยังลงท้ายหยังวะ
ศูนย์สามห้านี่
เอา เนาะ มันคือว่าแต่ของเจ้าเจ้าไปยัง
สามห้าก็ออกว่านไก่ได้เลย
เจ้า
ว่านโดนเนี่ย
เจ้าจะไปหากินหม่องอื่นวนเอาอยู่อายุทะเบียนรถ หมายเลขโทรศัพท์นี่เด้อเจ้าวนอยู่นี่เด้อ
เออ หน่อยนึงก็ไปออกทะเบียนรถได้บัดนี่
เออนั่นล่ะของเจ้าสิมันอยู่ประมาณนี้เจ้าจะไปบังอื่นเจ้าวนอยู่นี่ล่ะ มันก็กลับไปกลับมาวนเจ้าอยู่นี่เลขข่อยข่อยเสียอยู่ว่าเจ้าจะไปแปลทางอื่น
อันเลขอันมอเตอร์มอเตอร์ไซค์ก็ศูนย์หก
อืม
เก้าหนึ่งอันนี้
นั่นเด้ ขับมามากินนั่น
มันก็รถแต้มเดียวมันต้องออกหาเก่า
กาแปงแกงป่า
ข้างละ ข้าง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 บน
เออ โอ้ยขออนุญาตครับไอ I love you เด้บ่แม่นไอหยังเด้ I love you I love you โอ้บักพริกนี่แต่สวรรค์เดี๋ยวนี้ปลูกแดงแก้ไว้เถอะ
ใส่
ใช่ลูกโดดเด้นี่
เออใส่ หมอคือเที่ยงถึงตาคือมัน
จะไปสู้มัน
คือมันเซ่
สู้มันสู้สู้บัดนี้ล้มบึ้มยากอีกแล้ว
ๆโอ้ย มอดตื่นไปบน
ทักไปหา ทักไปหาข่อยว่าให้พาไปรถแห่พะนะ
ฮะ
ขับรถให้แน่พะนะ
เนี่ยเนี่ย
มื้อนี้ล่ะเที่ยงครึ่งนี่ล่ะบ่เกินเที่ยงครึ่งนี่
เขาจ้างอยู่บ่
จ้างรถแห่
รถแห่ไหม
เขาไปแล้วไหม รถแห่ไปแล้วนี่ล่ะเขาออกไปแล้วไหม
แหลมทองเนี่ยไปบ่เนาะ
จักแล้วแต่เขาบ่ฮู้คือกันล่ะ รถแห่ไปแล้วไหม ก็สิยังตั้งแต่บอดตัวเจ้าก็ทักไปเบิ่งตัวสิไปนำบ่ว่าซั่น ไปก็ไปตัว ก็ไปไสข่อยก็บ่ฮู้แต่เพียงแต่ว่าอั่น มาขับรถพาไปรถแห่ในเด้อพะนะ นั่นว่าแล้วทักโทรมาแล้ว โอ้ยเขาได้รับดอกหัวหน้าเอ้ยข่อยค่าเฮ็ดคลิปอยู่ มันหาโทรเขาเปิดเปิดเดี๋ยวโทรกลับเด้อหัวหน้าเด้อกำลังเฮ็ดคลิปอยู่ เออบอกทางผ่านทางนี้รถ หัวหน้าโจโทรเขาตื้อตื้อตื้อ ครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวค่อยโทรกลับจักหน่อย อีกจัก
บ่ให้ไปนำอยู่บ่พอได้
เฮ็ด จังไว้กระทักเบิ่งตัวพอได้หาได้สิบปีได้ล่ะ เอาเจ้าซี่มันก็หมอไปแต่เจ้าคือใส่หลายแต่ปลาแดกไหม
ที่มึงเลย
อันอืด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 นี่เสียงหัวหน้าโทรเขาเด้อพี่น้องเอาเพิ่มว่าเสียงอหย่างเด้ออยู่ในโทรศัพท์ กำลังอัดคลิปอยู่ผมก็ลืมปิดเน็ตไว้เนาะ หัวหน้าใจเย็นๆเด้อเฮ็ดคลิปไปข้าวก่อนก็พอแหลมต้มปลาซี่มึงต้มปลากันนี่ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องมึงแค่คลิปกันก่อนออกเดินทาง เขียนมาว่าใหญ่ลี่พะนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักหน่อยกันเดี๋ยวขอติดโทษครับ ชิมต้มปลาน้ำพ่อแหลมกัน เอาพี่น้องแกได้ก็ดีฝากติดตามทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ให้เด้อมื้อนี้สิไปทางใดรถแห่สิไปไสนั่นสิ บอกข่าวส่งข่าวอีกคลิปหนึงเนาะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับคลิปออกเดินทางรถแห่ก่อนสิไปต้องกินข้าวกินน้ำก่อนออกเดินทางเนาะครับเนาะพ่อแหลมเราก็แกงปูแกงปลาไว้ เอา ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เนาะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็จะลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเนาะเอาไม่ยังอีกใส่ผักกาดอีกที
ใส่ลง อืม
โอ้ยมันสิเสียรส
ไม่ไรเลย
มันสิหลายแล้วดอกแค่บ่อยู่หั่น แม่นดอกแค่ให้ผักกาดนี่หั่น
ผักสมพักสมพักสมพัก
อยู่ในหม้อในหม้อแหม สมผักติ
แกงใส่สมพักได้เลย
เอาติคือหลายอย่างหลายแนวติจะได้กินบ่ ใส่สมผักทั้งหมดเท่านั้น
โอ้ย ตั้งใจมาโดนเลย
เอ๊ะตั้งใจ นี่ครับ
ตรงน้ำมันไว้บนบนบน
ถ้าตั้งใจก็ต้องอร่อยฝีมือพ่อแหลม เอาคลิปพี่น้อง เดี๋ยวโทรกลับหาหัวหน้ากันโทรมาวังหันเดี๋ยวมันสิอารมณ์เสีย สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้อง ฝากติดตาม
พ่อเรียนเนี่ยไปบ่ถามเพิ่นเนี่ย
ฝาก กด subscribe เดี๋ยวจะโทรถามพ่อแหลมนำว่าพ่อแหลมได้ไปนำบ่ เอา จังไรก็ดีขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบขอบพระคุณทุกกำลังใจกราบขอบพระคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ